นี่ผู้ชายคนนี้ทำไมถึงร้องไห้ด้วย บนเวทีแห่งนี้ครับ ขออนุญาตประกาศศักดาเลยนะครับ นี่คือความฮักของคุณพ่อที่ฮักต่อน้องอุ๋งอิ๋ง ยืนสั่นอยู่ข้างสนามครับ พี่นนท์มาถามบอกว่ามาหาใคร หาน้องอุ๋งอิ๋งครับ แกไปวิ่งรถบรรทุกครับ ได้เที่ยวละ 300 วันนี้วิ่งได้เที่ยวเดียว เพราะว่าต้องการมาหาน้อง และซื้อตุ๊กตานะครับ 290 บาทครับ นี่คนนี้ครับ หาเงินได้ 300 ครับ ซื้อตุ๊กตา 290 แล้วยืมเงินเพื่อนมาอีกต่างหากครับ เติมน้ำมันมา แล้วพี่น้องนะครับ ตอนนี้ผมกำลังไลฟ์สด ตอนนี้คนเท่าไหร่
ก่อนหน้านี้คือร้องแล้ว ร้องแล้ว
เมื่อกี้นี่คน 1,500 กว่าคนนะครับ ที่กำลังดูพ่ออยู่ รวบรวมเงินกันครับ ให้ค่าน้ำมันคุณพ่อครับ ตอนนี้ได้ 2,900 บาทครับ อุ๋งอิ๋งมาลูก มา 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 นี่คือความฮักความแพงนะครับ ดีใจที่คนฮักนี่ก็
สวัสดีครับ FC อีหล่าน้อยนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปสร้างกำลังใจนะครับ สร้างแรงบันดาลใจนะครับ สำหรับ FC แฟนคลับนะครับ พี่น้องเคยบ่นะครับ มีคนคนหนึ่งนะครับ ที่รักเฮานะครับ รักเฮากว่าตัวเจ้าของเองนะครับ ฮักผู้อื่นกว่าฮักเจ้าของนะครับ พี่น้องเคยเห็นบ่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คุณพ่ออุดมนะครับ เพิ่นเดินทางมาหาอีหล่าอยู่ที่เวทีคอนเสิร์ตนะครับ ทำงานได้มื้อละ 300 นะครับ ขับรถได้มื้อละ 300 บาทนะครับ เพิ่นยอมเอาเงิน 300 นะครับ ไปซื้อตุ๊กตานะครับ ราคา 290 บาทนะครับ เพื่อเอามามอบให้อีหล่านะครับ ซึ่งเป็นศิลปินนะครับ เป็นลูกนะครับ เป็นหลานที่เพิ่นฮักนะครับ ฮักหลายนะครับ บ่มีเงินนะครับ ก็รวบรวมนะครับ ได้ 290 บาท ซื้อตุ๊กตามานะครับ เหลือ 10 บาทนะครับ เงิน 300 นะครับ ก็เพิ่นได้ยืมค่ารถหมู่มาว่าซั่นนะครับ เพื่อจะนำตุ๊กตามามอบให้อีหล่าในเวทีคอนเสิร์ตนะครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับ เพิ่นก็เข้ามาในเวที เข้ามาในงานบ่ได้นะครับ เพราะว่างานคอนเสิร์ตนั้นเป็นคอนเสิร์ตล้อมสังกะสีนะครับ เก็บตังค่าผ่านประตูนะครับ เพิ่นก็ได้ยืนอยู่ข้างสังกะสีด้านนอกนะครับ บังเอิญนะครับ พ่อนนท์เพิ่นย่างไปพ้อนะครับ เห็นยืนอุ้มตุ๊กตาแบบโตสั่นอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ พ่อนนท์เลยเข้าไปถามนะครับว่า คุณพ่อมาหยังน้อนะครับ จึงได้รู้ความจริงว่าคุณพ่อนะครับได้นำเงินไปซื้อตุ๊กตานะครับ มามอบให้อีหล่านะครับ แต่เข้าไปทางในบ่ได้นะครับ เพราะว่าบ่มีเงินค่าผ่านประตูนะครับ พ่อนนท์จึงได้นะครับ จึงได้นำพาคุณพ่อนะครับ มาหลังเวทีนะครับ มาคุยอยู่ทางหลังเวทีนะครับ มาเจออีหล่าอยู่หลังเวทีนะครับ รอบนั้นเพิ่นก็ไห้ไปรอบนึงแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ ตื้นตันใจนะครับ ว่าโอ้ มีผู้หนึ่งเนาะครับ สามารถฮักคนอื่นได้นะครับ ฮักหลายนะครับ จนเจ้าของบ่มีเงินเหลือจักบาทก็ยอมซื้อตุ๊กตามาให้อีหล่านะครับ อันนี้ทำให้พ่อยุทธนะครับ พ่อนนท์นะครับ หลายๆคนนะครับ จนรวมถึงอีหล่านะครับ อยู่หลังเวทีมื้อนั้นนะครับ ได้น้ำตาไหลไปนำตามๆกันนะครับ ชวนกินข้าวเพิ่นก็บ่กินว่าซั่นนะครับ ชวนกินข้าวก็บ่กิน อีหล่ามอบเงินให้เพิ่นก็บ่เอานะครับ เพิ่นว่าอยากมาเบิ่งหน้าอีหล่า อยากมาหาอีหล่านะครับ อยากมามอบตุ๊กตาให้นะครับ ด้วยความรักนะครับ ด้วยความเอ็นดู ด้วยความแพงนะครับ จนช่วงนะครับ เช็คซาวด์นะครับ หน้าเวทีอีหล่าก็ไปเช็คซาวด์นะครับ หน้าเวทีนะครับ พ่อยุทธเพิ่นได้ประกาศตามหานะครับ พ่ออุดมนะครับ ที่นำตุ๊กตามามอบให้อีหล่านะครับ พ่ออุดมก็มาหน้าเวทีนะครับ ซึ่งในตอนนั้นนะครับ อีหล่าเฮานะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ไห้อีกรอบหนึ่งนะ น้ำตาไหลอีกรอบหนึ่งบนเวทีนะครับ เป็นภาพที่ผู้ใดเบิ่งก็น้ำตาไหลนำนะครับ พี่น้องนะครับ คือสงสารคุณพ่อท่านนี้นะครับ คุณพ่ออุดมนะครับ เป็นหยังคือฮักอีหล่าได้ปานนั้นนะครับ อีหล่าของเฮาก็สินึกถึงคุณพ่อ พ่อของเจ้าของพร้อมนะครับ ที่เพิ่นบ่อยู่ในตอนนี้นะครับ ที่เพิ่นจากไปแล้วนะครับ เพิ่นก็ทำให้อีหล่าน้ำตาไหลอีกรอบหนึ่งนะครับ บนเวทีนะครับ สำหรับคุณพ่ออุดมท่านนี้นะครับ เกิดจากความฮักความแพงนะครับ ความอยากเบิ่งหน้าอีหล่านะครับ อยากมาสัมผัสตัวตนของอีหล่านะครับ ก็เป็น FC ที่สุดยอดท่านหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนั้นนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะให้ไปเบิ่งนะครับ ภาพความประทับใจนะครับ สำหรับคุณพ่ออุดมกับอีหล่านะครับ เชิญพี่น้องรับชมครับผม
น้องนี้มีแค่หัวใจอยากเอาซา น้องบ่สมอายดอก อาจารย์คะอีกเพลงหนึ่งค่ะ
คุณพ่ออะไรนะหมอนอิงเมื่อกี้คุณพ่ออะไรนะที่เขาไปหาหลัก คุณพ่ออุดมคุณพ่ออุดมที่นั่งอยู่ข้างสังกะสีพ่อเดินมาตรงนี้หน่อยครับเดินมาตรงนี้หน่อยเดินมาพ่อเดินมา ผู้ชายคนนี้ทำให้พวกเราทุกคนที่นั่งที่ยืนอยู่บนนี้นะครับร้องไห้เมื่อสักครู่นี้นะครับ พี่น้องเบิ้งครับผู้ชายผู้นี้ครับ ผู้ชายผู้นี้ครับ ทำให้เราพี่ยักษ์เขาเปิดไฟดูหน้าพ่อหน่อย อุ๋งอิ๋งพระผู้ขาห้องไห้ครับเสียนนท์เป็นคนพามา นี่ผู้ชายคนนี้ทำไมถึงร้องไห้ด้วย บนเวทีแห่งนี้ครับขออนุญาตประกาศสักดาเลยนะครับนี่คือความหักของคุณพ่อที่หักต่อน้องอุ๋งอิ๋งยืนสั้นอยู่ข้างสนามครับพี่นนท์มาถามบอกว่ามาหาใครหาน้องอุ๋งอิ๋งครับ แกไปวิ่งรถบรรทุกครับได้เที่ยวละ300วันนี้วิ่งได้เที่ยวเดียว เพราะว่าต้องการมาหาน้องและซื้อตุ๊กตานะครับ290 บาทครับนี่คนนี้ครับ เงินหาเงินได้300ครับซื้อตุ๊กตา290แล้วยืมเงินเพื่อนมาอีกต่างหากครับเติมน้ำมันมา
ยังไง
แล้วพี่น้องนะครับตอนนี้ผมกำลังไลฟ์สดตอนนี้คนเท่าไหร่เธอ
รอบที่สองได้นี่ คือก่อนหน้านี้คือร้องแล้ว ร้องแล้วตอนเจอกันครั้งแรก
เมื่อกี้นี่คน 1,500 กว่าคนนะครับที่กำลังดูพ่ออยู่รวบรวมเงินกันครับให้ค่าน้ำมันคุณพ่อครับตอนนี้ได้ 2,900 บาทครับ อุ๋งอิ๋งมาลูกมา นี่คือความหักความแพงนะครับ
อย่าให้อย่า
ดีใจที่คน
ดีใจครับพี่น้องคนฮัก
หักนี่ก็คือเป็นความรักที่ออกมาจากใจครับวิ่งเที่ยวได้300บาท
ใจ แข่งรถ บรรทุก
มาครับทุกคนบนเวทีตรงนี้
ได้ 300ซื้อตุ๊กตาตัวละ
นั่งอยู่น้องกำลังกินข้าวอยู่
200 กว่าบาท มาให้อีหล่า
หายเหมือนพี่น้องครับ
นี่ล่ะพี่น้องความฮักความแพง
มีความดีใจครับ หาเงินได้300 บาทเที่ยววันนี้หยุดเที่ยวไม่วิ่งต่อ ซื้อตุ๊กตามา290ครับ เหลืออยู่10 บาทแล้วออกมาหาลูกสาวแล้วบอกว่าไม่มีเงินซื้อบัตรเข้าชมงาน
ทำไมต้องบิ้วด้วย นักดนตรีน่ะทำไมต้องบิ้
ขอให้มาหาลูกสาว
แต่มันตื่น
วด้วย
ผู้จัดนะครับ
มันแบบ
ใช่มันตื้นตันมาก
ทีมของพี่อ้อม
มันตื้นตันมากเลยนะ
พออยู่แล้ว
พี่กฤษนะครับกำนันแกละแล้วก็ป๋าหมอนบอกว่าให้เข้า
แล้วยังเว่าไปกับสิไห้นำ
ไม่แล้วหนูเจอ
ฟรีเลย นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับผู้จัดนะครับขอบคุณผู้จัด
น้องหายว่าจะไปคนลูกที่ดีไหน
เจอจังหวะที่แบบ
นี่คือสินน้ำใจ
พ่อ
อันนี้เขาน้องอุ๋งอิ๋งไห้พนาวาชีว่ากินพนะ
รอบละ 300คือ
นี่แล้วก็มีพี่น้องมาลูกมาเอาเงินมามอบให้พ่อแก
จังหวะจริงๆนะแบบ แล้วเพิ่นก็ไม่กล้าเข้ามาหาน้องอุ๋งอิ๋งเลยเนาะ
รวบรวมเมื่อสักครู่นะครับอยู่ช่องพ่อยุทธนะครับได้มา
ยืนกอดตุ๊กตาอยู่ข้างสังกะสีบอกว่า
2,900 ครับเมื่อกี้นี่รวบรวมเข้ามา
พ่อคือสิบ่ได้เข้าไปเบิ่ง
เราบอกเอาเงินให้เขาไปนั่งกับพ่อไปพี่น้องสั้นจังลูกนกนี่บอกว่า
เพราะว่าพ่อบ่มีเงินเข้ามา
คือจะไปเอามาให้หนาหานดอกพ่อบ่มีเงินเขา
ดีใจไม่ใช่สั่นอะไร ดีใจ ดีใจนั่งจอบเบิ้งที่สังกะสีตะโดนแล้ว นี่สาวน้อยอุ๋งอิ๋งสุขสายใย แล้วก็ อะไรนะ มีอ๋อมแอมด้วยอัพเดินไปหาลูกสาวพ่อเดินไปหาลูกสาวครับ บ่แมนสตอรี่บ่ได้สั่งยังครับนี่คือบุคคล ที่บอกลูกสาวตลอดว่าลูกเวลา เราทำความดีเราไม่ได้หวังผลอะไร แล้วสิ่งเกาะกำบังกำแพงดีๆสุดก็คือ FC คนที่รักเรา นี่ครับ นี่ได้2,900อุ๋งอิ๋งจะเพิ่มอีกแล้วลูกหรือยังไง อุ๋งอิ๋งให้ส่วนตัวไปแล้ว1,100นะครับคุณพ่อบอกว่าไม่รับ นะครับไม่รับแต่ลูกสาว ยัดใส่มือให้ นะครับนี่ พี่อุดมพ่ออุดมนะครับเมื่อนั้นไปหาอยู่อำเภอเบญจลักษ์ ซื้อไข่มดแดงไปให้ลูกสาวเข้าไปในงานบ่ได้เพราะว่างานของเขาอยู่ข้างในผู้จัดไม่ให้เข้าเมื่อนั้นไข่มดแดงเน่าเลยพี่น้องครับนี่ เรียกว่าได้ให้เลย นี่เราต้องประกาศความดีที่ FC มีให้ความรักกับเรา ดีหักแพงหักจากบริสุทธิ์ใจครับ มือนี้ เสียวไปแจกโมคือกันพนะแล้วว่า ยืมเงินโมเติมน้ำมันมาอีกต่างหากพ่อมาจากไหนนะทำงานอยู่ที่ไหน
อยู่บ่อวินนะครับ
อยู่บ่อวิน
โนนคูนศรีสะเกษ
มาจากนนคูนศรีสะเกษคนบ้านเดียวกัน ขอบคุณครับ เป็นเรื่องที่ห้องไห้พอดีใจพี่น้องครับแล้วพี่น้องเบื้องไล่เข้ามาผมแล้วว่า บ่รับบริจาคแต่ว่าพี่น้องก็ให้สินน้ำใจมาบางนึงให้มาพูละ100 200 300ได้เงินมาให้ค่าน้ำมันอีพอแล้ว2,900แล้วลูกสาวให้อีก 1,000 บาทนะครับเราไม่ได้หวังเลยพี่น้องครับอันนี้ไม่ได้หวังแต่ว่า เราบ่เอาเลยดิบังคับให้เอาเราก็ยืนสั้นนี่ต่างหากลูกสาวบอกว่าไปกินข้าวน้ำกันแล้วว่าบอ สันมาเห็นเพิ่นบ่เอานะครับ อ่ะลูกสาวให้พ่อเขานี่เป็นสินน้ำใจของพี่น้องว่ามันนั่นเด้พี่น้องครับ ขอบคุณคุณพ่ออุดมนะครับนี่คือกำแพง ขอบคุณครับขอบคุณครับเป็นกำลังใจสู้ไปเด้อพ่อเด้อ อุ้ยบ่ได้บ่ได้ครับ
เราหักหลายลูก
หักหลายลูกหอยพอแน่พอนะบ่ได้ครับบ่ได้มันของสูงจนเกินไป พี่นนท์เจ้าจะเห็นเด็กจักเถียน เสียนนท์ไปพ่ออยู่ข้างสังกะสีทั้งนอกได้พี่น้อง สังกะสีอยู่ทั้งนอกอุ้มตุ๊กตาอยู่
โอเคไปรุ่นเขา